สีได้หล่อๆได้รู้ว่าหล่อ
ครับ ครับ
เป็นไง
เออ
ครับป๊อปเปอร์ครับป๊อปเปอร์ป๊อ
ครับผมพูดก็มีพี่
เออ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 
ปเปอร์
ครับเรียกให้ผม
สักขพลสักขพลได้สี่เนาะโอเคอ่ะโอเคทุกคนเยี่ยมมากอ่ะทีนี้ฟิล์มเปิดกล้องเลยทัศนายสักขพลเปิดกล้องได้เลยที่วัดเปิดกล้องเลยครับ
เดี๋ยวเปอร์ ไอ้พีแปลงร่าง อะไรครับ แล้วไม่ปูปล่อยแปลงร่างครับ
พีรวัตรเปิดกล้องเลยพีรวัตรอยากเห็นหน้าพีรวัตรมากเลยสรัญยูเปิดกล้องสิกฤษดากร
ได้เต็มสิบเลยครับครู ได้เต็มสิบเลยครับ
สิทธินนท์นสวัสดิ์เปิดกล้องได้เลยครับ เออ
ไม่เปิดครับ
โอเคธีวัฒน์เปิดแล้วนี่
ห้องพิรวัตรเข้าจัวเลยครับ
อยู่ว่าเลยงอน
หน้าพิรวัตรเข้าจัวเลยครับ
<laughs> งอนไม่ได้คะแนนเยอะ เอาอย่างนี้
ใคร
อ่ะ
ใครครับ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะทุกคนรู้ยังว่าฟิล์มได้สิบเต็มสองรอบ
ร้อน
รู้ยัง
ผมได้เต็มครับแต่ข้อแต่มันมันลวนครับ
มันขึ้นมันขึ้นเก้าใช่ไหมเออฟิล์มมาได้สิบเต็มสองรอบรู้ไหมว่าทำไมฟิล์มถึงได้เพราะฟิล์มมาคือจะอ่านและทำความเข้าใจฟิล์มจะเป็นคนที่อ่านช้าๆแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันแล้วฟิล์มก็วิเคราะห์ออกนักเรียนดูนะถ้าเรามองฟิล์มเฮ้ยฟิล์มน่าจะไม่เก่งนี่พวกเราจะคิดแบบนี้ใช่ไหมใช่หรือใช่
ครับไม่ใช่ครับครูครับ
หืม
ไม่ใช่ครับก็ฝูครับ
ฟุกอ่ะฟุก
ครับได้ครับก็เปิดได้
ไม่มีทางฟุกสองรอบได้เพราะฟิล์มอาจจะสอบได้คะแนนเยอะตลอดเธอไม่รู้อะไรซะแล้วเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดูชื่อ
ได้
ครูครับ
ฟิล์มดิประภาวิทย์ได้สิบฟังนะประภาวิทย์ได้สิบสองเต็มสิบห้านี่เราเรียกว่าไม่ฟุก ประภาวิทย์ได้สิบสามเต็มยี่สิบประภาวิทย์ได้ห้าเต็มสิบแล้วก็ประภาวิทย์ได้เก้าเต็มสิบแสดงว่าไม่ได้ฟุก
ครูแคปหน้าจอแล้วเหรอครับ
แคปแล้วนิดหน่อยอ่ะเธอเปิดกล้องไว้ดิทุกคนเปิดกล้องไว้
ครูครับ ครูครับ
ฮะ
ดูผมมีเหรอครับดูดูผมนะครับ
ครูครับ ครูเช็คให้ผมหนะครับว่าผมได้สิบกี่ครั้ง
ได้สิบครั้งหนึ่งเมื่อกี้นะ
ครูครับทำไมหน้าสลัน
ว่าไงลูก
แล้วครับ
ครูครับทำไมหน้าสลัน
ดำมากเลย
อันล่าสุดอะครับ
หน้าใครวะ
ครูครับทำไมหน้าสลันยูเออยังครับ
หน้าสลายุอยู่ไหนอะ
ครับผมหลุดครับ
สรัญยู
ผมหลุด
เออครับเออครับไม่ไม่รูดครับอย่าอย่าล่อนครับอย่าล่อน
สรัญยูแกยังสอบไม่ครบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบดูสรัญยูดิสรัสรัญยูฟังครั้งที่สามสี่ห้า
ครูครับ ครูเขาบอกว่า
โอ้โห หน้าดำเปอะ
ว่า
เขาบอกว่ามาเช็คชื่อกัน
อ่ามาเช็คชื่อโอเคอย่าลืมเขียนชื่อเข้ามาในกลุ่มด้วยนะ
ครับ
อ่ะสรุปแล้วสรุปแล้วฟิล์มเก่งเปล่าได้สิบเต็มเนี่ย
หน้าสลันยูโคตรเอออะ ฟิล์มก็ฟุ
โคตรเก่ง
จริงครับ
กครับ
ครูไปดูเลยครับผมได้สิบเต็มครับ
ฮะ ใคร
แต่สามครับ
<laughs> สามเต็มสิบแล้ว
ส
โอเค
สลันยูนะเออมากครับ
งั้นเดี๋ยวไปเก็บคะแนนให้ พีรวัตร
ครับผมอยากใส่หน้า
พีรวัตรยังไม่เชื่อว่าสลันเออว่าฟิล์มทำได้คะแนนดีใช่ไหม
ยังไม่เชื่อครับ
ยังไม่เชื่องั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันเออแต่แกก็เรียนคนละคนละช่วงกันอยู่แล้วอะ
ไม่ใช่ครับผมผมผมต้องเห็นชีวิตจริงเลยผมถึงจะเชื่อ
อ่าเออถึงจะเชื่อทำไมแกถึงไม่เชื่อแกพูดมาสิว่าทำไมแกไม่เชื่อว่าปาภวิทย์น่าจะทำได้
เพราะว่าต้องใจอากู
ฮะ คิดว่าคิดว่าเพื่อนจะต้องใช้ Google
เพราะว่าต้องใจอากู
ฟิล์มฟิล์มใช้ Google เปล่า
นะครับผมผมคิดว่าเพื่อนให้แม่ทำให้ครับ
อ่าเพื่อนที่แม่ทำไมอ่าฟิล์มถ่ายไปดูดิแม่อยู่บ้านเปล่า ถ่ายรอบบ้านดิ
ครับผมออกผมออกนะครับแล้วผมก็พิมพ์ชื่อ
ใครยังสอบไม่เสร็จสอบไปนะ
จริง
ฟิล์ม
เขามันงงครับ
ฟิล์มได้ใช้ Google ป่ะ
ครูครับ
ใช้ครับ
ไม่
ฮะ
ฟิล์มฟิล์มใช้เครื่องคิดเลขครับ
เงกดิวิชานี้ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขบ้าบอแฮ่ <laughs>
ไม่ได้ใช้ครับ
เออเห็นไหมฟิล์มไม่ได้ใช้ Google แล้ว
ผมว่าไม่เลือกครับครูครับ
โอ้โหอ่าเสียงอ่อนแบบนี้น่าจะใช่
ใคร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 ใส่ร้ายฟิล์มใคร
ผมครับ
ผมกำลังผมกำลังอยู่ครับ
เออสรัญยูกับพีรวัตรฟิล์มฟิล์มต้องทำให้พวกนี้เพื่อนๆขี้ขี้โมเนี่ยรู้ว่าฟิล์มเก่งโอเคป่ะ
ครับมันหาครับครูครับ
เออ ต้องฟิล์มต้องฝึกทำบ่อยๆรู้เปล่า
ครูครับครูก็ตามครับ
ครูครับ
อ่ะครูตามแล้ว
เอซีแปลงร่างให้ดูหน่อยเอซี
ฮะ
ครูครับ
ฮะ
ผมบอกกันนะครับ แล้วผมก็พิมพ์ชื่อ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคฟิล์มเก่งมากลูกไปไปไปเรียนวิชาอื่นก็ได้แล้วลูก
สวัสดีครับครับ
ครูครับครูครับผมว่าฟิล์มเขาดู Google แน่ครับ
ไม่ได้ดูฟิล์มมันคิดเป็น
ถ้าถ้าไม่ดู Google ก็ให้แม่ทำให้ครับ
แกนั่นแหละสรัญยูไม่อ่านเยอะๆถึงได้คะแนนน้อย
ผมอ่านผมอ่านทั่วเลยครับ
อ่านทั่วแล้วมันไม่ถูกไม่คิดไงอ่านแล้วไม่คิดอะไรเลยไง เอาใหม่รอบหน้าเอาใหม่ไปจัดการ
ครูไม่บอกครับครูไม่เฉลยครับ
ฮะเขาไม่มีเฉลยฟิล์มก็ไม่มีเฉลยทุกคนไม่มีเฉลยทั้งนั้นแหละ
ครูไม่เฉลยให้ผมครับ
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเฉลยกัน
คุณครูสารัก
เดี๋ยวรอบหน้า
คุณครูสารักครับ
ว่า
เดี๋ยวรอบหน้าผมดูใน Google เลยครับว่าต้องดูใน
ครั้งที่ห้าผมได้แปดครับ
Google
ครั้งที่ห้าที่วัดได้แปดเมื่อกี้มันขึ้นมาสามหนูเคยสอบได้สามรอบหนึ่งเหรอ
อืม ก็เลยทำใหม่ครับ
อ๋อทำไมคุณยึดคะแนนเก่าก่อนนะลูกสามอะครับ
โอเคครับ
โอเคแล้วต่อไปหนูเห็นยังว่าหนูได้แปด
เห็นแล้วครับ
แสดงว่าหนูต้องอ่านแล้วคิดเยอะๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจยังสรัญยูคนอื่นเขาก็ได้แปดเห็นเปล่า
นะครับผมขอดู Google ได้ปะครับ
ไม่ได้ดูก็ไม่เจอหรอกโอเคงั้นที่วัดรอบหน้าหนูต้องพยายามมากกว่านี้ต้องต้องอ่านให้เยอะก่อนเข้าใจป่ะ
ไม่ ครับ โอเคครับ
หนูเห็นฟิล์มยังว่าฟิล์มได้เยอะ
เห็นแล้วครับ
นั่นแหละมันเกิดจากการที่เขาอ่านเข้าใจไหม
ฟิล์มก็ดู Google ครับบางทีก็ให้แม่ทำครับ
เข้าใจครับ
ฟิล์มใช้เครื่องคิดเลขครับ
เออ นี่แหมที่วัดมันก็ได้สามตอนแรกมันได้แปดแกไม่เชื่อเพื่อนโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค
อันนี้หน้าที่พลเมืองเพื่อน
<laughs>
ไปเรียนวิชาอื่นต่อได้ลูก
พร้อมไหมครับ
ครับ
หน้าที่พลเมืองนะเพื่อนไม่ใช่คณิต
<laughs>